ยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมามีในเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนี้ค่ะหลายภาคส่วนค่ะดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาฟื้นฟูให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุค่ะ ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาจากเงินทดลองราชการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ค่ะ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา จากเงินทดลองราชการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์อุทกภัย น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยมีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสผอ.สถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสนายอำเภอ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้นะคะ มอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสจำนวน1รายอำเภอระแงะจำนวน2ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 118,800 บาท เป็นค่าจัดการศพผู้เสียชีวิต ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน เหตุอุทกภัย ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อีกทั้งค่ะก็เป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นในการดำรงชีพ